ไม่ได้เป็นชาวพุทธ ความที่เขาไม่ได้เป็นชาวพุทธ เขาไม่เข้าใจพระ ไม่เข้าใจอุบาสกอุบาสิกาเป็นเรื่องปกติ ปากพูดว่าเป็นพุทธ แต่จิตใจ อาจจะไม่ใช่ก็ได้
เราจะสั่งข้าวนี่ไว้กินกลางวันเอาปะ
เพราะเมื่อใด กายวาจาเป็นพุทธ แต่ใจไม่ใช่พุทธ อย่างนี้พระพุทธองค์ก็ทรงว่า
ถ่ายเสร็จไม่เอา
ไม่ได้เป็นพุทธหรอก
ถ่ายเสร็จก่อน
นะเป็นพุทธ
เอาไว้ในรถ
กรรมรอ วันนี้ประการที่หนึ่งที่อยากจะฝากไปถึงพี่น้องสื่อมวลชน นะพระภิกษุที่นั่งอยู่ซ้ายมือของอาตมา ท่านก็เป็นลูกหลาน เป็นพระภิกษุผู้มีศรัทธาแล้วก็มาออกบวช วันนี้เห็นพระศาสนามีภัย นะก็ทำในสิ่งที่ตนคิดว่า อาจจะช่วยทำให้ ประวัติศาสตร์พระพุทธศาสนาในแผ่นดินไทยณอำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี มีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี พี่น้องสื่อมวลชนทุกท่าน ถ้าเราย้อนไป ประเทศกัมพูชา ในยุคที่รัฐบาลเป็น เพื่อนต่างศาสนิก ทั้งกดขี่ ทั้งข่มเหง ห้ามทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นกิจกรรมของพระพุทธศาสนา ห้ามพี่น้องชาวพุทธในแผ่นดิน ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาทั้งสิ้น ห้ามโดยเด็ดขาด จนกระทั่งมีวีรบุรุษผู้เป็นพระภิกษุผู้กล้าหาญ ใช้ชีวิตที่อุทิศบวชในพระศาสนา จะสั้นหรือจะยาว ชีวิตก็ต้องเดินทางไปถึงจุดสิ้นสุด แต่ถ้าการเดินทางไปแล้วก่อให้เกิดการยืดยาวของพระพุทธศาสนา ตายอย่างนี้ คุ้ม พระภิกษุ5 รูปที่นั่งอยู่ข้างๆพวกเราพี่น้องสื่อมวลชนทุกคน ท่านมีความคิด เฉกเช่นพระภิกษุองค์ดังกล่าว นะที่วันนั้น ท่านยอมเผาร่างตน เผาได้ทั้งหมดของชีวิต ยกเว้นหัวใจที่ปกป้อง รักพระพุทธศาสนา จนกระทั่งคนทั้งประเทศสร้างเจดีย์เอาหัวใจของท่าน ที่ไฟไหม้ไม่ได้ ไปประดิษฐาน ให้คนในประเทศได้รู้ว่าการกอบกู้ฟื้นฟู พระพุทธศาสนา ต้องอาศัยวีรบุรุษ โดยเฉพาะวีรบุรุษที่เป็น พุทธบุตรลูกของพระพุทธเจ้า พระภิกษุ ที่นั่งอยู่ข้างๆพวกเราทุกคนในวันนี้ กำลังดำเนินตามปฏิปทา พระบรมโพธิสัตว์ทั้งหลาย นะท่านกระทำอย่างนี้วันนี้เข้าสู่วันที่2วันที่3แล้ว นะได้แต่อาศัยบุญอาศัยบารมีที่เกิดจากการบวช ให้เกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี ประการที่2พระภิกษุสามเณรที่นั่งอยู่ตรงนี้ หรือหลายหลายรูปนั่งอยู่ด้านหลัง มีหัวใจดวงเดียวกัน วันนี้หลวงพี่บวชอยู่ที่วัด10 กว่าปีจะ20 ปีแล้ว ก็จะเข้าวัดก็เดินเข้าวัด จะออกจากวัด ก็เดินออกจากวัด วันนี้จะเข้าวัดก็เข้าไม่ได้ จะออกจากวัด ก็ออกได้ยากลำบาก นะ ตอนอยู่ข้างในวัด ก็อบอุ่น ก็รู้ว่าอาหารการกินก็เหลือน้อย ก็อยากจะแจ้งพวกเราหลายท่านว่าด้านในตอนนี้อาหารก็เหลือน้อยนะครับเพราะว่าทุกช่องทางที่เจ้าหน้าที่บ้านเมืองรู้ มีจิตเมตตาเป็นสมานฉันท์ไม่ให้นำอาหารเข้า 100% นะจุดใดที่เคยนำอาหารเข้าไปเพื่อให้ลูกหลานที่อยู่ด้านในรับประทานอาหารและประทังชีวิตได้ วันนี้ช่องทางเหล่านั้นเจ้าหน้าที่บ้านเมืองปิดสนิท ห้ามเข้า โดยเด็ดขาด ไม่แน่ใจว่าอยากให้ตายกันให้หมดวัด แล้วก็จะได้ยึดวัดหรือเปล่า เพราะวันที่เราอยู่ในวัดวันนั้น มีคำสั่งให้ออกจากวัด10 กว่าปีที่บวชอยู่ แม้บวชตั้งแต่ปี 2542 ที่สื่อมวลชนประโคมข่าวเรื่องวัดพระธรรมกาย ตอนนั้นหลวงพี่ยังรับราชการ บอกตรงๆว่างงกับสื่อ สำนักไหนพวกเราก็ไปดู นะสื่อสำนักนั้นสื่อว่ากายวาจาเป็นพุทธแต่ใจไม่น่าใช่ ลงข่าวในแง่มุม ที่ไม่ตรงความเป็นจริงเลย ชีวิตของพี่ไม่ได้เคยคิดบวชเลย ตั้งใจจะไปเรียนต่อปริญญาเอก แต่วันนั้นมีข่าวแบบนี้ฮะ ก็เดินทางมาพิสูจน์วัดพระธรรมกาย แล้วก็เลยพบความจริงว่าสิ่งที่ตาเรามองเห็น ตัวเราที่อยู่ในบรรยากาศ ย่อมดีกว่าสื่อมวลชนที่นำเสนอข้อมูลเท็จๆสำหรับข้อมูลสื่อที่นำเสนอไม่ตรงไปตามความเป็นจริง แล้ววันนั้นถึงวันนี้10 กว่าปี ก็ได้มาอยู่ ไม่น่าเชื่อว่าวันนี้ เรากำลังยกระดับวัดพระธรรมกายไปอยู่ใน4จังหวัดชายแดนภาคใต้ นะฮะ ที่ได้รับการตรวจเข้มทุกขั้นตอน วอนไปถึงพี่น้องสื่อมวลชนไปถึงเจ้าหน้าที่บ้านเมืองที่มีอำนาจในการตัดสินใจ นะถึงเวลาที่เราต้อง มาช่วยการทำนุบำรุงพระศาสนา ศาสนาพุทธดำรงคงอยู่ได้ สถาบันอื่นๆ ก็จะดำรงคงอยู่ได้ พระมหากษัตริย์ไทยทุกพระองค์ที่ผ่านมาล้วนอยู่ในร่มผ้ากาสาวพัสตร์ บวชเป็นพระภิกษุ แล้วก็จะได้เข้าใจความสำคัญของพระพุทธศาสนา วันนี้ เป็นวาระโอกาสดีที่อาหารหวานคาวที่อยู่ณเบื้องหน้าเราทุกคน กำลังจะแปลเปลี่ยนเป็นชีวิต เป็นเลือด เป็นเนื้อ เป็นลมหายใจ ให้กับพุทธบุตรที่อยู่บริเวณด้านใน ให้แก่ ปู่ย่าตายายของพวกเราทุกท่าน ที่อยู่ด้านใน หลายคนอยากออกนะฮะบางคน90กว่าแล้ว นอนหนาวหนาว ขี้ก็ลำบาก เยี่ยวก็โคตรจะลำบาก เพราะมันลำบากไปหมดอ่ะ แล้วเวลาจะออกมาก็ออกไม่ได้ จะออกมาก็ได้รับการข่มขู่ ต้องจดประวัติ ญาติโยมชาวบ้านไม่มีใครเข้าใจก็ตกใจไม่กล้าออก เป็นห่วงแม่อายุตั้ง90กว่าก็เป็นห่วง นอนอยู่ในวัด เหมือนออกไปรบในสงคราม นะก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นอาหารที่อยู่ตรงนี้นี่ นะก็จะได้แปลเปลี่ยนเป็นประโยชน์ให้แก่ ญาติพี่น้องเราที่อยู่ด้านใน นะแล้วก็บุญที่บังเกิดขึ้น ก็จะได้ช่วยทำให้พระพุทธศาสนาเรา ดำรงคงอยู่ได้ นะพวกหลวงพี่ทั้งหลายก็ตามที่พระอาจารย์เสกสรรท่านบอกนี่แหละ นะก็อยากเข้าไปด้านใน นะตลาดแห่งนี้ก็คงไม่ได้มีสร้างไว้เพื่อรองรับพระภิกษุมาอยู่ เพื่อการอื่น นะก็อยากให้ทุกท่านที่เกี่ยวข้อง ถอยกันคนละก้าว นะก้าวที่พวกเราเดินมา ถ้าเป็นก้าวที่ถูก บรรพบุรุษปู่ย่าตายายที่เรา รักและหวงแหนปกป้อง อธิปไตยของชาติมาถึงวันนี้ จะได้สรรเสริญพวกเราทุกคน นะเพราะนั้นวันนี้ก็อยากจะฝากทุกท่านนะเพราะนั้นเดี๋ยวพวกเราจะได้รับพรจากคณะพระภิกษุสามเณรที่เป็นตัวแทนและจะได้สงวนเวลาเพื่อการลำเลียงอาหาร ให้มันทันเพลไม่เช่นนั้นเดี๋ยวเจ้าหน้าที่บ้านเมืองก็จะอ้างว่าเอามาตอนบ่ายจะพระฉันได้อย่างไรนะตั้งใจรับพรกันเลยนะ เอาหลับตารวมใจนึกถึงบุญนะ ให้ใจเราเย็นๆใสๆนึกถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอบารมีธรรมของท่าน ให้บารมีธรรมของท่านได้ดลจิตดลใจ บุคคลที่เกี่ยวข้อง มีส่วนในการตัดสินใจ ให้ยกเลิกมาตรา 44 ณ สถานที่แห่งนี้ อย่างสถานที่แห่งนี้ให้มีความบริสุทธิ์ชุ่มเย็น ให้บุญนี้ได้ปกปักรักษาคุ้มครองพวกเราทุกคน ให้บุญนี้ได้ปกปักรักษาพี่น้องชาวไทยที่เป็นชาวพุทธ ให้อยู่กันอย่างสงบร่มเย็น บนผืนแผ่นดินไทยสืบต่อไป คณะสงฆ์พระภิกษุสามเณรทุกรูปก็ขออนุโมทนาสาธุการนะ และพร้อมกันนี้จะได้ตั้งจิตอธิษฐาน อาราธนาบารมีธรรมแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้า พระอรหันตเจ้าทั้งหลายทั้งปวง บารมีธรรมของพระภิกษุสามเณรที่ตั้งใจบวชอุทิศชีวิตในพระศาสนา บารมีธรรมของบรรพชน ที่ได้เอาชีวิตเลือดเนื้อถาโถมเพื่อปกป้องแผ่นดินไทย ปกป้องพระพุทธศาสนา มีบรรพบุรุษ มี กษัตริย์ผู้รักพระพุทธศาสนาเป็นต้นเป็นประธาน บารมีธรรมของญาติโยมทุกท่านที่ได้มาร่วมปกป้อง ฟื้นฟูพระพุทธศาสนาณอาณาบริเวณพื้นที่แห่งนี้ ให้บุญบารมีทั้งหลายเหล่านั้นจงมาประมวลรวมกันให้เป็นตบะเดชะพระวะปัจจัย ส่งผลดลบันดาลอภิบาลปกป้องคุ้มครอง ทุกท่านให้มีแต่ความสุขให้สุขทั้งกายทั้งใจ ให้เข้าถึงความเป็นเศรษฐีมีสุขภาพแข็งแรง ไม่ว่าจะเป็นภัยใดๆ จะเป็นอัคคีภัย โจรภัย ราชภัย ภัยจากมาตรา 44 ให้ภัยทั้งหลายเหล่านี้จงมาลายหายสูญสิ้นไป ให้หมดให้สิ้น ให้ความปรารถนาที่เป็นกุศลจงสำเร็จเป็นอัศจรรย์โดยง่าย ให้มีดวงตาเห็นธรรม ให้ทุกท่านได้เข้าถึงพระธรรมกาย ให้ได้มีมหาสมบัติจักรพรรดิมากมาย ติดตามตัวไปทุกภพทุกชาติ ตราบวันถึงที่สุดแห่งธรรม ถึงพระนิพพานจงทุกท่านเทอญ เดี๋ยวรับพรสั้นๆนะ สัพพโร
ภา วินิโมตโตสัพพสันตาภวันยิโตสัพพเวรมติกันโตนิพุตโต จตุวังภวสัมพิติโย วิวันจันตุสัมภโร โควินาสตุมาเตภวันวันตรายโย สุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสิริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอ ธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พลัง
อนุโมทนาบุญญาติโยมทุกท่านนะเดี๋ยวนิมนต์ลูกเณรแล้วครับนิมนต์ลูกเณรกลับเลยครับ
ขอกราบอนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะคะที่พวกเราเป็นส่วนหนึ่งเป็นตัวแทนของข้างในนะคะได้มาร่วมกันนะคะทอดผ้าป่าในวันนี้เพื่อนำอาหารนะคะอาหารสดทั้งหลายเนี่ยนำไปให้พระภิกษุสงฆ์และก็ภิกษุสามเณรอุบาสกอุบาสิกาที่ปักหลักอยู่ในวัดนะคะและไม่ยอมออกมาแม้ว่าวันนี้นะคะแม้ว่าวันนี้เขาจะ เจ็บปวดจะปวดร้าวหัวใจแค่ไหนเขาก็ยังยึดพื้นที่เราเป็นเพียงส่วนหนึ่งส่วนข้างนอกนะคะที่สามารถจะทำได้เต็มที่อย่างนี้นะคะเพราะฉะนั้นพรุ่งนี้หรือวันนี้ใครที่มีโอกาสนะคะที่จะนำอาหารมาถวายอีกเราจะทำอย่างนี้ทุกวันจนกว่าวินาทีที่เราประสงค์จะเสร็จสิ้นลงค่ะร่วมมือกันทุกท่านเลยนะคะ ค่ะสาธุค่ะสาธุค่ะนะคะปัจจัยมีปัจจัยน้อยใส่ไปนะคะมีอาหารเอาอาหารมานะคะเราไม่มีโอกาสที่ทำอย่างนี้ได้นี่คือบุญใหญ่ของเราเต็มที่เลยนะคะช่วยกันให้ถึงที่สุดเราไม่รออะไรแล้วเราเอาชีวิตของเราเป็นเดิมพันเพื่อพระพุทธศาสนาค่ะ ค่ะกราบอนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะคะ ยกไปเลยค่ะยกไปได้เลยใช่ไหมคะ อ๋อรอแป๊บหนึ่งนะคะรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวพระอาจารย์ท่านสั่งนะคะสุดยอดเลยค่ะปัจจัยมีเราไม่มีอาหารมากมายขนาดนี้เอาปัจจัยมารวมกันที่ป่าตรงนี้นะคะมารวมกันเยอะๆแล้วส่งเข้าไปข้างในใครไม่ให้เราก็จะไปนะคะเราต้องไปให้ถึงที่สุดนะคะข้างในยึดมั่นอยู่ตรงนั้นไม่ยอมออกมาเพราะป้องกันพระพุทธศาสนาแต่เราอยู่ข้างนอกเรามีโอกาสมากกว่าเราสนับสนุนตรงนี้เลยนะคะมีปัจจัยเท่าไหร่ใส่ไปนะคะเดี๋ยวเราพระอาจารย์ท่านก็จะจัดสรรซื้ออาหารสมทบไปตรงนู้นนะคะเรามาช่วยกันค่ะเรามาช่วยกันวินา
อันนี้พระอาจารย์ไม่ทราบข้อมูลตรงนั้นนะช่วงนั้นแต่ว่าก่อนหน้าเนี่ยก็มีอย่าง
เดี๋ยวผู้ชายแมนๆหรือที่ผู้
แม้แต่ต่างจังหวัดต่างๆก็ตามเนี่ยก็มี
อายุน้อยๆยังสามารถยก
โยมที่เคยมาวัดธรรมกายก็มีเจ้าหน้าที่ต่างๆเนี่ยก็ไปตามหาที่บ้าน
สิ่งของต่างๆเหล่านี้ได้เดี๋ยวรออยู่ตรงนี้นะคะเดี๋ยวจะได้ส่ง
แล้วก็ไปตามดูว่าใช้รถคันไหนมาอะไรต่างๆเหล่านี้มีนะ
อุปกรณ์ทั้งหลายเหล่านี้ ไปที่รถนะคะ แต่ว่าถ้าใคร
เรื่องราวเหล่านี้พระอาจารย์ก็ยืนยันว่ามีแต่ช่วงนี้พระอาจารย์ไม่แน่ใจว่ามีหรือไม่มีเพราะเข้าไปดูไม่ได้
อ๋อเดินถือเข้าไปเลยค่ะบุญใหญ่มากเลยเดินถือเข้าไปเลยค่ะอย่าตั้งแถวโอกาสนี้หายากมากจริงๆนะคะ
นะแต่ว่าเรื่องของการที่ ออกมาแล้วเขาอาจจะไม่ได้ทำตลอดอะไรต่างๆเหล่านี้นะแต่ว่ามีการหมายความว่ามาเสร็จแล้วก็เจอ
อ๋อรอสักครู่นะคะรอสักครู่เดียวค่ะ ผู้หญิงทั้งหลายก็ได้นะคะเอาบุญใหญ่ร่วมกันนะคะเดี๋ยวรอสักครู่ค่ะ
ญาติโยมที่ ออกมาหรือว่าเคยมาวัดธรรมกายไม่ก็จะมีช่วงจดเลขรถทะเบียนรถบ้างแต่นี้เจ้าหน้าที่ก็บอกว่าเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัย
กำลังอยู่ในระหว่างการเจรจา นะคะเพื่อขออนุญาตท่าน
นะแล้วก็เรื่องของเกี่ยวกับการเก็บข้อมูลคนไปคนมาอย่างเงี้ยนะแต่ว่าที่รู้ชัดๆก็ที่เจอญาติโยมตัวเองอะไรต่างๆแล้วเนี่ยก็คือเขาเดินทางมาวัดธรรมกายก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจไป
นะคะนำ อาหาร ออกไปให้ที่วัดของเรานะคะสนับสนุนเสบียงตรงนั้นเลยนะคะ พี่ทหารของเราเป็นชาวพุทธเหมือนกันค่ะแล้วก็ใจดีมากๆนะคะใจดีมากๆเขาขออนุญาตพิจารณา
แม้แต่พระเองก็ตามที่เป็นพระที่ไม่ใช่พระวัดธรรมกาย มาให้กำลังใจพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยช่วงก่อนก็มีเจ้าหน้าที่
ว่ามันเป็นไปได้แค่ไหน ทุกทีเราก็ไปได้นะคะไปได้เพราะอันนี้คือบุญของเรานะคะอันนี้คือบุญของเราถ้าท่านช่วยเรา
ตำรวจไปหาท่านถึงวัด อย่างเงี้ย นี่คือที่อธิบายให้ฟัง เอาละนี่ก็ขอพูดในแค่ส่วนที่เป็นกิจกรรมในวันนี้ว่า
ท่านก็ได้บุญส่วนนี้เหมือนกันนะคะ เราก็จะมีความสุขปลื้มใจด้วยกันทั้ง
เรา ทอดผ้าป่าวันนี้จะเอาอาหารเข้าไปให้
ทหารแล้วก็อุบาสกอุบาสิกาแล้วก็พระคุณเจ้าตรงนี้ด้วยนะคะ
นะแต่ว่าจะในการลำเลียงวันนี้เนี่ยก็ถือว่า
ก็กราบขอบคุณอย่างยิ่งเลยค่ะ
จะไม่ออกนอกพื้นที่นะเพราะว่าจะได้ไม่เกิดความวุ่นวาย
รออีกสักนิดนึงนะคะรออีกสักนิดนึงนะคะ
มากถ้าทางพี่ทหารยินดีและปฏิบัติเหมือนเมื่อวานว่าจะนำเข้าไปส่งให้ในวัด
เราจะนำไป จุดไหนครับ
ก็เดี๋ยว
บ้านหรือว่าประตู
ครับถ้าเห็นแล้วปลื้มปิติใจปลื้มไหมครับ
ก็คือเดี๋ยวจะต้องปรึกษา กับทางพี่ทหารก่อนว่าเขาสะดวกไปตรงไหนอย่างไรนะอันนี้เรายังไม่ได้กำหนดอะไรแล้วเราจะไม่เอาคนไปวันนี้
ปลื้มไหมครับ ครับเดี๋ยวพี่ทหารใจดีไหมครับ แต่เขาให้เราเอาเข้าไปส่งไหมครับ
คือวันนี้เราไม่เอาคนเข้าไปเราจะให้พี่ทหารเป็นคนทำหน้าที่ในการนำส่ง
ให้นะครับผมให้พี่ทหารหน่อยครับ พี่ทหารเราใจดีนะครับรูปหล่อไม่พอยังใจดีด้วยใช่ไหมครับ นะครับ
แล้วคือเราทำ
ตอนนี้นะครับเดี๋ยวตอนนี้จะฉันเพลแล้วโอ้โหตอนนี้
ติดต่อกับทางเจ้าที่ DSI ขออนุญาตแล้วใช่ไหมครับ
มีพระนะครับมีเณรนะครับมี
คือเราคุยกับพี่ทหารไว้ก่อนแต่อย่างเมื่อวานเนี่ยเราก็ได้เห็นข้างหน้าแล้วว่าจริงๆการตัดสินใจจริงๆคือจะเป็นเจ้าหน้าที่ดีไซน์
นะครับผู้เฒ่าผู้แก่รอความหวังอยู่ใช่ไหมครับ นะครับถ้าเป็นไปได้เราอยากจะไปตั้งเซเว่นอีเลฟเว่นในวัดเลยดีไหมครับ
เพราะเมื่อวานนี้ทางพี่ทหารก็บอกเดี๋ยวผมประสานให้ครับประสานให้ก็ไปถึงพี่ตำรวจพี่ตำรวจก็บอกว่าต้องให้พี่
นะครับเพราะบอก นะครับหิวเมื่อไหร่ก็
DSI มาตัดสินใจเพราะว่าตอนแรกท่านบอกว่า
แวะมาแต่ตอนนี้เรานะครับ
ให้เราส่งตัวแทนเอาเข้าไปให้ได้นะพี่ทหารพอสุดท้ายทางดีไอก็
ต้องเอาไปส่งนะครับเพราะเราแวะมาไม่ได้แล้วนะครับก็ เราคิดว่า
บอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาขนไปเองแต่เขาก็นำขนไปให้นำส่งไปให้แล้วเราก็เลยคิดว่าวันนี้อาหารเหล่านี้คงนำเข้าไปให้ได้ไม่มีปัญหาอะไรนะ
พี่ทหารเราใจดีรูปรอนะครับฉะนั้นต้องอนุญาตแน่นอนใช่ไหมครับ ใช่นะครับตอนนี้เรา นะครับทำใจใสๆรอนะครับรอตอนนี้พี่ทหารกำลัง
แล้วในกิจกรรมทอดป่าอาหารเนี่ยครับเราจะมีจัดในวันพรุ่งนี้หรือว่าวันต่อไป
นะครับคิดด้วยใจใสๆเหมือนกันว่าเอาให้แน่นอนแต่ว่า
ก็เดี๋ยว ดูก่อนเพราะว่าเราคือตอนนี้สถานการณ์ต้องดูเป็นวันๆไปเพราะว่า
นะครับขอตัดสินใจ 1 นาทีนะครับนะ เรามั่นใจแน่นอนนะครับว่าพระภิกษุสามเณร
เราไม่ทราบข้อมูลว่าวันนี้อย่างไปเสริมปุ๊บเขาจะให้เข้าหรือไม่ให้เข้าอีกเราก็ยังไม่รู้
ที่อยู่ในวัดท่าน นะตอนนี้โอ้โหคงอยากจะฉันอะไรนะครับเพราะว่า
แล้วเพราะว่าการตัดสินใจสูงสุดในดูแล้วเหมือนกับไม่ใช่พี่ทหารนะในหน้างานตรงนี้นะเข้าไปเสร็จก็จะส่งได้หรือเปล่าไม่รู้
นะครับท่านคงไม่ได้ฉันอะไรมาหลายวันแล้ว นะครับ
แล้วถ้าเกิดทางเจ้าที่ไม่นำอาหารเข้าไปให้จะมีการเคลื่อนไหวยังไงต่อบ้างครับ
ก็ยังไม่ทราบเลยเพราะว่าต้องยืนยันว่าไปอยู่ตรงนี้เนี่ยคือต่างคนต่างมา แล้วก็เอามาเจอหน้าเจอตาเอาอย่างนั้นเราเอาไงดีดีเพราะวันนี้ก็ไม่ได้คิดต่อว่าอันนี้ได้ไม่ได้แล้วจะยังไง
รออีกสักแป๊บนึงนะคะอีก
นะเพราะตอน นี้ยังไม่รู้เลยว่า
แป๊บเดียวค่ะ
ได้ไม่ได้มีคนประสานทหารแล้วยังไม่รู้เลย
ท่านกำลังร่วมมือกันตัดสินใจว่าจะอนุญาตให้เราเข้าไปไหมแต่เราเชื่อเสมอเลย
นะเพราะเดี๋ยวจะเพราะถ้าไม่มีคนประสานเดี๋ยวพระอาจารย์จะดีลกับพี่ทหารต่อนะแต่ถ้ามีคนประสานแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวก็ขนขึ้นไป
ว่าพุทธด้วยกัน ไม่ว่าจะหน้าที่ของใครหรือของใคร
แต่ลักษณะนี้นะเพราะตรงนี้คืออย่างพระอาจารย์เองก็มารอที่จะเข้าวัดพระธรรมกาย
เราต้องเป็นพุทธศาสนาเดียวกันนะคะเดี๋ยวเราจะเดินถือเข้าไปอย่างสง่างามไปที่วัดใหญ่นะคะให้ตรงนั้นเนี่ยเขามีความรู้สึกอบอุ่นใจที่เขาไม่ได้ถูกทอดทิ้งเราเตรียมอาหารของเราเนี่ยไปให้เขาตรงนั้นนะคะเพราะฉะนั้น
หลายคนก็มารอก็ติดอย่างนั้นนะ ประสานอยู่นะ ก็เดี๋ยวแจ้งเบื้องต้นเนาะ อย่างนี้จ้ะ อันนี้เบื้องต้นนะเดี๋ยวเราไม่ต้องกังวลเราวางอาหารไว้ตรงนี้ก่อนเนาะแล้วก็เราอาจจะนั่งในพื้นที่ให้เป็นปกติก่อนนะแล้วก็เดี๋ยวรอการประสานงานกับทางพี่เจ้าหน้าที่ทหารว่าเขาจะช่วยเรานำอาหารไปได้ไหมนะถ้าคือเขาช่วยเรานำอาหารไปได้เราไม่ต้องถือไปเองนะเขาก็ นำไปส่งให้ได้นะลักษณะนี้นะเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเราก็คือวางอาหารไว้ก่อนแล้วก็รอการประสานงานนะกับทางพี่ทหารว่าให้เราปฏิบัติอย่างไรเพราะวันนี้เราจะทำตามโอวาทนะที่ท่าน ใครคนหนึ่งเคยให้มาหลายๆ ครั้งนานมาแล้วให้เรารักษาไว้ตลอดคือจิตใจต้องผ่องใส อดทนนะลูกนะจิตใจผ่องใสวันนี้รักษาใจสวดธรรมจักรนะให้ปลื้มไปติใจนะวันนี้อยู่ในบุญอยู่ในบุญนะโอเคนะเอาแค่นี้นะ
นะครับก็ขอให้เป็นไปตามที่พระอาจารย์ ท่านบอกนะครับเดี๋ยววันนี้ ผมจะ พูดคุยกับทางพี่ทหารนะครับที่เข้ามาคุยแล้วก็ จะพยายามขอผ่อนปลนในเรื่องที่การนำรถเข้ามาจอดนะครับ แล้วก็การที่มีการ ลงชื่อนะครับว่าพอจะทำยังไงกันได้บ้างแล้วก็เรามีกิจกรรมอะไรที่จะทำเนี่ยก็จะขอคุยกันเช่นว่าพรุ่งนี้เราจะจัดตักบาตรเพิ่มขึ้นได้ไหมอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็จะหาถ้าเกิดตรงนี้มีปัญหาจริงๆ จะขอย้ายไปอยู่ตรงไหนเผื่อพี่ทหารมีจุดแนะนำหรือจะขอให้เราเข้าไปในวัดเลยได้ไหมจะได้ นะครับดีไหมครับถ้าเราได้เข้าไปในวัดดีไหมครับ นั่นคือสิ่งที่ต้องการใช่ไหมครับ ครับก็จะขอความเมตตาว่าแต่เข้าไปแล้วก็ขอให้ออกได้ด้วย นะครับเพราะว่าไม่อยากจะเข้าไปอยู่เหมือนกับเป็นคุกใช่ไหมครับ คือตอนนี้รัฐบาลกำลังทำให้วัดพระธรรมกายเป็นคุก แต่เป็นคุกที่เยี่ยมไม่ได้ด้วย ไม่มีข้าวไม่มีน้ำ ก็จะพยายามคุยที่สุดและผมคิดว่าพี่ทหารเนี่ยคงเข้าใจว่าในนั้นมีทั้งสามเณรลูกเล็กเด็กแดงนะครับผู้เฒ่าผู้แก่ คนป่วยก็มีนะครับเพราะฉะนั้น คือเราไม่แน่ใจด้วยซ้ำไปว่าอาหารที่ฝาก DSI ไปเนี่ย เข้าไปจริงหรือเปล่าเข้าไปครบไหม หรือถ้าฝากเป็นตับไปเนี่ยตับมันจะเป็นยังไงครับ ก็เป็นห่วงนะครับก็ไม่มีอะไร